บางครั้งผมเห็นในโลกโซเชียลนะ อยากซื้อประกันสุขภาพ แบบไม่ตรวจสุขภาพ มีไหม ตัวแทน จะรุมกันตอบว่ามีไม่ต้องตรวจสุขภาพ บริษัทนี้ไม่ต้องตรวจสุขภาพ ความจริงน่ะ กรณีที่ ผู้ขอเอาประกันสุขภาพดี ภัยมาตรฐาน นะครับน้ำหนักส่วนสูงได้อาชีพไม่เสี่ยง อายุอยู่ในเกณฑ์ นะครับซื้ออยู่ในกฎเกณฑ์ของแต่ละบริษัท ไม่มีโรคประจำตัว ไม่มีบริษัทไหนตรวจนะครับ ยกเว้นบางทีบริษัทอาจจะสุ่มตรวจอาจจะมีบ้าง เพราะตัวประกันสามัญ ที่บวกด้วย ตัว สัญญาเพิ่มเติมตัวนี้ บริษัทประกันนั้น เหมือนกันทุกบริษัทอาจจะตรวจก็ได้ไม่ตรวจก็ได้เพราะเป็นสิทธิของเขาแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ตรวจ เขาจะไม่ตรวจ เขาจะ ผ่านให้เลยส่วนใหญ่นะไม่ได้บอกทุกคนไม่ได้บอกทุกบริษัท สิทธิการพิจารณาอยู่กับผู้รับประกัน นะครับ ผู้รับประกันฝ่ายพิจารณาสินฝ่ายพิจารณารับประกันนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย แต่ตัวแทนควรจะสงสัยไว้ก่อนนะครับว่าเอ๊ะทำไมเขาจึงไม่อยากตรวจสุขภาพ อย่ากลัวขายไม่ได้นะให้กลัวขายแล้ว ทำแล้วกลัวเขาเคลมไม่ได้ เขาเจตนาปกปิดอะไรหรือเปล่า นะครับอย่าแค่อยากขายได้คอมมิชชั่นไม่กี่บาท ปัญหาใหญ่จะตามมาเยอะแยะเลย นะครับ ตัวแทนต้องกล้าพูดความจริง ว่า สิทธิการตรวจสุขภาพการรับประกันนั้นขึ้นอยู่กับฝ่ายพิจารณารับประกัน หากคุณสุขภาพดีคุณจะกลัวทำไมคลีนจะเริ่มต้นใสสะอาดจะเริ่มต้นเมื่อเคลมได้มีปัญหานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประกันเคลมยาก ปัญหาที่ประกันเคลมไม่ได้ก็เพราะปัญหาพวกนี้แหละครับ รับมามั่วๆผู้ ขอประกันเองก็ ไม่อยากแถลงความเป็นจริงทั้งทั้งที่เมื่อเกิดเหตุก็ฉันเคยแค่เป็นกระเพาะอาหารไม่ได้เป็นโรคนั้นเนี่ยไม่ใช่ครับโรคอะไรก็ได้ที่เป็นโรคประจำตัวแม้กระทั่ง เขาถามอะไรต้องตอบถ้าตอบไม่ใช่โนเมื่อไหร่นั่นเป็นปัญหาอย่างแน่นอนนั่นคือส่วนหนึ่งที่ทำให้สัญญาตกโมฆะยะเพราะคุณไม่บริสุทธิ์ใจแต่เริ่มต้น การทำประกันคือการให้ความจริงใจบริสุทธิ์ใจต่อกันตั้งแต่เริ่มต้นจึงจะใช้ได้ไม่ใช่แค่ได้ซื้อนะครับ